มันนานมากอะเนาะ รู้จักหนังสือได้ยังไง รู้จัก ELLE Decor ตั้งแต่แบบเริ่มสนใจที่จะแต่งบ้าน เนาะแล้วมันก็ อยู่ในแผงอยู่แล้วก็สะดุดตาอยู่แล้ว แล้วก็แบบพอเปิดมาก็อุ้ยตื่นเต้นชอบ แล้วตอนนั้นก็ทำงานทำก็ก็เริ่มทำงานเกี่ยวกับสไตล์นะมันก็มันก็มันก็ มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบ อยากทำงาน ซึ่งปีปีหลังๆเนี่ยเพิ่งได้มาร่วมงานแบบเต็มตัว ก็คือได้เป็นนักวาดภาพประกอบ ใน ELLE Decor ELLE Decoration Thailand เนี่ยแหละรู้สึกมีความสุขมาก happy แล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่ได้มาตรฐาน ในการแบบมันเป็นหนังสือที่สวยอะแล้วก็ทำให้คนอยากแต่งบ้าน แล้วเวลางานเรามันก็จะเป็นงานที่แบบเป็น เป็นของแต่งบ้านด้วยเหมือนกัน พอได้ทำก็รู้สึกเออสนุกดี ELLE Decoration เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เพราะว่าพอเปิดมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเออมันเห็นของสวยสวยๆงามๆอ่ะแล้วอยากทำให้เราจัดบ้านให้สวย แล้วพอบ้านสวยเนี่ยนะ ทุกอย่างก็จะชีวิตก็จะสวยงาม นะครับ มันก็จะมีทำให้เรามีความสุข เราทำให้เราอยากอยู่บ้าน อยากใช้ชีวิตที่บ้าน แล้วก็แบบทำงาน มันก็เป็นแบบหนึ่งในตัวหนึ่งในหนึ่งในตัวช่วยที่จะอยากให้เราทำงานมากขึ้น